โอ้บั้งไฟแตะทุกคนบั้งไฟแตะ ไฟแตะ เออไฟไหม้เลยไฟไหม้เลยนี่ไฟลุกเลยทุกคน อ่ะสบายดีทุกคนเนาะ ตอนนี้สุกอยอยู่ที่วัด ป่าบ้านดงนางามทุกคนเลยมาบุญบั้งไฟทุกคน มามื้อนี้ก็มายำกับ ดงบ้านนาแล้วก็ นาแขกเพิ่นเนาะ เดี๋ยวรับชมบรรยากาศไปนำเด้อทุกคนเนาะมันสิเป็นจั่งใดเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศทุกคนเลย ฝนก็สิตกแล้วบัดนี้รินแล้ว <laughs> แต่บ่ฮู้ว่าเขาจักโมงเขาจั่งแห่เนาะ สองโมง โอ้กว้างมาโทเนาะ นี่เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วบั้งไฟ ทุกคน โอ้วงไปเลยเนี่ย แสงเดิน นี่คือห้างทุกคน ยัง ยังเอ็ดอยู่ห้างน้อยยังเอ็ดยังยัง แปลงยังเอ็ดอยู่ยังเตาะอยู่เนาะ แต่นั่นคือห้างใหญ่
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังโพยพยังอย่าสู่มีมาใกล้ วัดเพื่อไข่หายใจสุอย่างโพยพยานให้ให้นี้เป็นดี
ธาตุทุกคนเขาสร้างใหม่ทุกคนนะ ธาตุวัด ป่าโพนงาม ดงนางาม กำลังสร้างใหม่ทุกคน บักใหญ่ วัดป่าพระธาตุ โพนโพนงาม อันนี้คือเขาผู้เกกะเกมฟ้อนที่ เกมฟ้อน แห่บั้งไฟทุกคน นี่คือบั้งไฟเนาะ นี่ เขาเจ้า ฟ้อนแห่บั้งไฟทุกคนนะนี่ เขากะเกมอยู่ทุกคน ก่อนเขาแห่บั้งไฟทุกคน พาเดี๋ยวมา กินข้าวคุณห้องท้องก่อน
ครับของเดือนพอ
<laughs> กะเกมล้าง บั้งไฟใหญ่ มาแล้วทุกคนเป็นบั้งแรก อ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วนี่ บั้งไฟถวายแทนเนาะ เอาเลย พร้อมแล้ว คักคักคักทุกคนบังแรก เอ็ดบังที่สองขึ้นเลย เอ็ด คนนี่คือหลายขนาดทุกคนนี่หลายพอสมควรเป็น คนหอบหอบเลยเนาะเนาะมีแต่คน ถือว่า เป็นงานใหญ่พอสมควรเนาะทุกคนเนาะ คนหลายขนาดเลย คืออยู่ตามตามทงตามนี้ก็มีแต่คนเลยทุกคนเนาะ นี่สูตรจุดที่สองทุกคนเลยจุดที่สองนี่บังนี่เลย เขาจูดสองบังแล้ววะ
ฮะ
สองบังบัดเดียวแล้ววะ
เออ
โอ
ต่อต่อบางเที่ยวนี่
้
เอาบางดึงก่อน
เออ คือจูดสองบังบัดเดียวเลยทุกคน เขาเจ้าว่าถ้าจูดอ่าเธอละบังเธอละบังอ่ะมันมันจะช้าทุกคน จูดเธอสองจังจังไหวนะเนาะ คือบังไฟมันก็หลายแน่นะนะ แต่บังไฟบังไฟแสนก็ อืมบ่แน่ใจว่าสิมีมีบังเดียวบ่หรือสองบัง มาแล้วทุกคน สองบังสองบังบาทเดียวนะทุกคนเนาะ เอ็ด เอ็ด คัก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  ขึ้นมาสองเลยทุกคน ขึ้นมาสองบังเลย โอ้คักเลยคักเลย อ่า ขึ้นต่อขึ้นต่อ เอ็ด โอ้ไล่กันไล่กัน โอ้ขึ้นคักกูบังเลยทุกคน อันนี้บังไฟใหญ่ขึ้นทุกคนเลยบังไฟน่าจะเป็นบังไฟน้อยเนาะทุกคนเนาะ เป็น มันมีบังใหญ่ ตัวนั้นก็บังใหญ่ทุกคน อ่าภาพบรรยากาศทุกคนโคตรโคตรหลายเลยทุกคนเลย คนหลายพอสมควรทุกคนเลย เป็นงาน ใหญ่พอสมควรเลยเนาะคนหลาย อืมตัวนี้สามบังบาทเดียวบ่ สองบังทุกคนเขาจุดบังน้อยก่อน เออจุดบังใหญ่ทุกคน โอ้สุดยอดเลยครับครับครับ ครับครับครับ
การขึ้นสู่ท้องฟ้าขึ้นสู่เทวดาขึ้นสู่แผนนี่แบบนี้คือกันเราบ่แพ้บ้างเลยคือกัน
มาแล้วทุกคนตอนนี้กำลังเอาไปเนาะบั้งไฟแสนเนาะ กะเกมแล้วเรียบร้อยแล้วล้างแล้วเรียบร้อยนี่เนาะบั้งไฟแสน นี่บั้งไฟแสนเนาะ นี่กำลังเอาขึ้นห้างทุกคน นี่คือห้างบั้งไฟแสนเนาะ คือช่วงหนึงนี่คนนี้จักไปใส่เบิดทุกคนเลยเพราะว่าสิจูดบั้งไฟแสนแล้วก็จักคนมามาจะใส่นี่แต่คน มีแต่คน ไปกระท่ารอท่าเบิ่งบั้งไฟแสนเนาะ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังกาเกม เอาขึ้น ไฟแตะทุกคนไฟแตะ ไฟแตะ ไฟไหม้เลยไฟไหม้เลยเนี่ยไฟลุกเลยทุกคน โอ้ เขาลักจูดอยู่ห้างน้อยบูเหมอ โอ้ไฟแตะ โอ้อันตรายที่สุดเลย คือไฟกับถ้าลุ้นมันไฟแสนอยู่บ่ฮู้ว่าเขาลักจูดอยู่บ้านน้อยเนาะทุกคนอยู่ห้างน้อย อยู่แตกแล้ว โอ้ โอ้ ห้างเปิงหยุด ตอนนี้กะ เรียบร้อยแล้วทุกคนยังท้าเราจูดทุกคนเลยบัดนี้ เขาเจ้ากำลังหม้อไฟมาทุกคนกำลังหม้อไฟมา คือหม้อไฟนี่เขาเจ้าจะเอามามัดอยู่นี่ทุกคนมามัดอยู่นี่เนาะ ต่อสายยาว ฮะครั้งที่สามทุกคนบัดนี้ มาลุ้นครั้งที่สามว่ามันจะขึ้นมาเนาะ ยังมาขึ้นทุกคนยังมาขึ้นครั้งที่สามก็ยังมาขึ้นคือเก่า สุดท้ายต้องได้ขึ้นไปแปลคือเก่าอ่ะ ตอนนี้เอาขึ้นอ่า มันแงแล้วเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ ครั้งที่ครั้งที่ห้าที่ทุกคนตอนนี้ที่สี่ที่ห้าเลยโอ้สิได้หรือไม่ได้บ่ได้ มัดครั้งที่สี่ ที่สี่ที่ห้า อ่ะมานี้ก็สิได้เนาะทุกคนเนาะ ผ่านหมอจักติ้วเลยทุกคน อ่าขึ้นคักขึ้นคักขึ้นคัก อ่าสมใจตาม ทุกคนรอคอยแล้วก็ตื่นเต้นเนาะ พากันมาลุ้นตั้งนานเนาะ โอ้ขึ้นคักขึ้นคักอีหลีทุกคน โอ้ ขึ้นคักขึ้นคักขึ้นคัก สมทุกคนที่ตั้งตารอคอย โอ้ขึ้นคักขึ้นคักทุกคน คือทุกคนก็ตื่นเต้นเนาะ รอคอย หลังจากจุดบั้งไฟแสนแล้วก็พาได้กากเอวุ่นๆเนาะทุกคนเลยโอ้ก็สิไปสายก็สิเมื่อแล้วบอก พากันลุ้นแล้วก็รอคอยเนาะ จุดบั้งไฟน้อยทุกคนเลย จุดบั้งไฟน้อย ตอนนี้ครับก็กาเกมเมอร์ทุกคนเลยเราจุดบั้งไฟแสนแล้วกันพากันกาเกมเมอร์เลย ป่า แตกเป็นวุ่นเมอร์เลยวันนี้ คือไอ้กันรอคอยท่าลุ้นแล้วก็ท่าเบิ่งบั้งไฟแสนเนาะแล้วจุดแล้วก็ พากันเมอร์ โอ้ บังที่มวนท้ายบ่เนี่ยซ้ำท้ายบ่เนี่ย เมื่อแล้ววะเนี่ย อยู่บ้านไหน บ้าน สาวผู้สาวน้อยบ้านบึงสางทุกคนบ้านบึงสาง สาวน้อยบ้านบึงสาง
ห้าสิบพันกีบอนุโมทนา
ตอนนี้คนกำลังไหลเมื่อทุกคนเลย
บุญน้ำแม่ห้องบันดงไหวมีปัจจัยสาวพันกีบที่ตามด้วยแม่ แม่ก๊อฟบันบึ้งสร้างเพิ่นก็มีปัจจัยโมทนาอีกห้าสิบพันกีบสาธุที่ตามด้วยนางนางนางบง นางบังเอาขออภัยเนาะอนุโมทนานำนางบังบ้านดงไหวเพิ่นก็มีปัจจัยโมทนาอีกสิบพันกีบสาธุ
รถติดรถติดรถติดคนติดทุกคนเลย ไปกับเมื่อบ้านเมื่อเมื่อพร้อมกันเลยทุกคน
ไปยากเลย
โซนโซนกันนะกูไปทางนั้นมาทางนี้โซนกันเลย